เงินยืมที่ทำให้มิตรภาพแตกหัวใจของวุ้นเส้นและคำตอบจากได๋ ไดอาน่าที่ทุกคนรอคอย ในโลกของดาราและบันเทิงเรื่องราวเกี่ยวกับการยืมเงินและความสัมพันธ์ที่แตกหักเป็นหัวข้อที่น่าสนใจและคลุกคลีล่าสุดนักแสดงวีเจสาววุ้นเส้นวิริฒิพาภักดีประสงค์ออกมาชี้ชัดว่าไม่ได้เป็นดาราตัวแม่เบี้ยวเงิน สี่ร้อย ล้านบาทในขณะเดียวกันพิธีกรสาวได๋ ไดอาน่าก็เปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมที่ทำให้ผู้คนต้องการรู้มากขึ้น แต่ที่น่าสนใจคือได๋ ไดอาน่าไม่ได้เพียงแค่เป็นผู้รีโพสต์ข้อความเท่านั้นแต่เธอยังเปิดเผยว่าเธอรู้จักกับขอผู้ที่ถูกยืมเงินและเป็นคนสนิทกับเขาซึ่งเป็นประเด็นที่ทำให้ผู้คนต้องการรู้มากขึ้นว่าไดมีบทบาทอะไรในเรื่องนี้บ้าง ในการสัมภาษณ์ล่าสุดที่จัดขึ้นที่งาน เดนเดลิฟเท็กซ์ Expert ในณโรงแรมมนเทียนสุรวงศ์ได๋ ไดอาน่ากล่าวว่าเธอไม่ได้เป็นคนที่มีเพื่อนเยอะแต่รู้จักทุกคนและเมื่อถามถึงขอเธอกล่าวว่าการที่เธอแชร์ข้อความของวุ้นเส้นเพราะเธออยากให้กำลังใจเพื่อนและยืนยันว่าเธอไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของขอเพราะมันไม่ใช่เรื่องของเธอ และนี่คือส่วนที่สุดยอดที่ทุกคนมองหาได๋ ไดอาน่าเคยถูกยืมเงินมากที่สุดเจ็ดหลักและเธอกล่าวว่าเงินยืมเปรียบเสมือนการตัดสัมพันธ์กับเพื่อนอย่างเป็นทางการเพราะเมื่อเงินเข้ามาเกี่ยวข้องมิตรภาพจะหายไปเธอจึงตัดสินใจไม่ให้ใครยืมเงินอีกต่อไป คำถามที่ทุกคนต้องการรู้คือเรื่องนี้จะจบลงยังไงได๋ ไดอาน่ากล่าวว่าเธอไม่ได้อัปเดตข่าวในเชิงของข่าวในสื่อมวลชนแต่เธอเชื่อว่าคนทำผิดควรได้รับสิ่งที่เขาทำไปและเธอให้กำลังใจให้กับวุ้นเส้นและทุกคนที่ต้องเผชิญกับเรื่องราวที่ไม่คาดคิด และสุดท้ายได๋ ไดอาน่ายังให้คำแนะนำว่าเราควรรักเพื่อนแต่ไม่ควรยืมเงินให้เพราะมันจะทำให้มิตรภาพแตกหักและถ้าเราเห็นเพื่อนลำบากจริงๆเราควรให้เงินโดยไม่ต้องรอให้พวกเขาขอ คุณคิดยังไงช่วยแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในการแสดงความคิดเห็นล่างท้ายนี้